กราบสวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่กับรายการ Mr. komsun Channel เราอยู่เกม Ultimate BattleStrike ครับ เป็นเกมแนวยิงปืนออฟไลน์นะครับ เราไปเล่นกันเลยครับไปกดเข้าไป แล้วกดเข้าตรงนี้ กดไปเลย เฮ้ ที่นิวยอร์กในสถานีรถไฟใต้ดิน ได้มีการวางระเบิดในสถานี รถไฟก็มานะครับ นี่เป็นเกมแนวเนื้อเรื่องครับเขากด skip ได้ครับ เราก็กด skip ไปเลย นี่ครับเราก็มาหน้านี้ครับ เราก็ยิง ตัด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 โดนนะครับ โดนแล้วโดนละหนึ่ง รายที่สองก็มาสามก็มี โอ้ย โอ้ยนั่งนั่งนั่งแล้วก็ยิงยิงยิงตัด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 เหือ โดนยิง เหือแล้วต้องยิงไฟ นี้สำเร็จเว้ย โอ้โห รุ่นพี่เกินไปนะ เล็กเล็กแล้วเราจะนั่ง ปึ๊บ มา มา อุ้ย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  อุ้ย มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มายิง ฝั่งโน้นอีกฝั่งโน้นอีกฝั่งโน้นอีกหนึ่งฝั่งโน้นอีกหนึ่ง ฝั่งโน้นโอ้รถไฟรถไฟมา ปึ๊บ รีบกระโดดเร็ว เร็ว เพื่อปืน get up อ้าวไม่ได้ล่ะ ไม่ได้ก็ช่างมันแต่เราก็จะตายแล้วเราไม่ยอมยิง ตัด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  get up โอ้มังกรไฟว่ะ ไม่ได้ว่ะ พร้อมเล็งยิงตัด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 ประตูอยู่ฝั่งหนึ่ง เรียบร้อย นะคะโอ้ยให้ไปฝั่งโน้นเหรอ รีบไปรีบไปก่อนรถไฟจะมา ก่อนรถไฟจะมา เอายา ปึ๊บ สุดยอด ยิงยิงตะหุย บอกไว้ก่อนเกมนี้กราฟิกก็สวยอยู่นะครับโอ้ย ยิงสาดให้เละ อย่า กระโดด เอ้ยโอ้โห คิดจะมาก็มาอย่างนี้เลยดีกว่าโอ้ย โอ้ลงก็สมมติลงก็สมมติยิงยิงยิงตัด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  ฝั่งนู้นอีกหนึ่งฝั่งนู้นอีกหนึ่ง หนึ่งเรียบร้อยฝั่งนู้นจัดการเรียบร้อยแล้วครับนี่ เราต้องจัดการให้ศัตรูให้หมดเลย ที่ RPG แน่ๆเลยเมื่อกี้ อยู่ตรงนี้เต็มเลยอยู่ตรงนี้เต็มเลย ไอ้สัส เรียบร้อยเราก็ไปตรงนั้นกันเลยไป ปึ๊บ ยิงกันต่อ เชี่ยศัตรู จะคิดก่อการร้ายเหรอ ไม่ได้นะโอ้โห โอ้ยโอ้ยหลบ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  มาที่ตาเรามากแล้ว เฮ้ คิดว่าโอ้ โอ้ แต่ศัตรูก็อยู่ข้างล่างอย่างเยอะเลยยาสาดลบลบลบ อือหือ โอ้โหโอ้โหโอ้โห ลบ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  แค่ด่านหนึ่งนะนี่ โอ้เกมนี้เนื้อเรื่องน่าจะดีเฮือ ตาย ไปกันต่อครับไป อย่า ลืมฝากกระสุนไปเลยกู ไม่อยู่แล้ว ติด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 กูระเบิดกูระเบิด เรียบร้อยอุ้ยอุ้ยเราจะตายเราก็ตายเราก็ตาย ฉีดยาฉีดยา โอ้ยมันมาเยอะจังวะเนี่ย โอ้ยโอ้ย โอ้ย มาเยอะจังนะลูก มาเยอะจังโอ้ย โอ้ยโอ้ยมาเยอะจังโอ้ย หมดยังหมดยัง รถไฟมาไหม กับรถไฟที่จะมาแล้ว อ้าว เฮ้ยเฮ้ย เร็ว กูระเบิดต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 ิด โอ้ย มาอีกแล้ว มาอีกแล้วมาอีกแล้ว มาอีกแล้วเหรอโอ้ย กี่ตัวเนี่ย ยิงไม่โดนเลย ไป อย่า ตายแล้วครับตายหนึ่ง ตายมาแล้วไปแล้วเร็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 ว มาแล้วครับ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  กระโดดไปตรงนั้นจุดหนึ่ง โอเคครับตกตกตก โอ้ตรงนั้นอีก ขึ้นมาตรงนี้ ไปตรงนั้นอีก โน่นโน่นโน่น โอ้ย พี่ ทำอะไรผมทำไมเนี่ย อย่าสาดเลยเละ สาดไปเลย กูระเบิดตรงนู้น เร็ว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 ติด ติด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  เดี๋ยวกู้ใส่หัดติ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 ด เสร็จแล้วเราก็ไปตรงนู้น ไปกู้ตรงนู้นอีก โอ้ยระเบิดมันเยอะจังวะเนี่ย ติด กู้แล้วบัดนี้ติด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  เรือ มาตรงนี้ต่อ ตรงนั้น รถไฟมาแล้ววิว โอ้โห รถไฟมายังมีศัตรูมาอีกเหรอวะเนี่ยยิงตัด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  อยู่ตรงนั้นโอ้ย ศัตรูรอบหน้ารอบหลังเลย เดินหน้ายิงสาดได้เลย อย่านะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย สาดให้เลย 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 นี่มันเป็นไรวะ เอาลุงลุง กระสุนแล้วหมดเลยแล้วไง กระสุนแล้วไม่ดีงั้นหรือ มันเป็นไรวะ สาดให้เลย เฮ้ยเป็นอะไรกัน อ๋อมันเป็นไรอ่ะ เป็นอะไรกัน โอ้ยโอ้ยเราก็ตายเราก็ตาย อ้าวมันเป็นไร ไม่ยิงไม่ได้ เป็นไรวะเนี่ย นั่นดิ ลูกสุนหมดล่ะ คงใช่ไหม เดินหน้ายิงยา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  ยา ยา ยิงหมดโอ้ ยิง ยิงเอาตายเราตายซะงั้น แหว เกมนี้ก็มีระบบปืนนะครับ นี่มีทั้ง skin สวยๆ อย่าง skin นี้วู skin อะไรกันนี่ ยาสเกมนี้อาจจะมีบทซอมบี้ด้วยนะครับ ถ้าใครอยากเล่นเกมนี้ก็ลิงก์ใต้คลิปเลยครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ขอให้กดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปครับ ขอบคุณครับบ๊ายบายจ้า สวัสดีครับ สวัสดีครับ